สำหรับชาวราศีมีนนะครับอ่ะบุญรวยนะในเดือนเมษายนนี้นะครับทำอะไรดีนะครับแหมเป็นรูปคนกำลังถือปลาในบางคนบอกปล่อยปลาได้ไหมจานได้นะครับนะสำหรับคนที่ชอบแบบทำเอ่อทำทานนะทานบารมีนะครับหรือว่าคุณเองอาจจะแบบแหมเล่นใหญ่ ขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ก็อาจจะใช้เงินไม่เยอะเขาบอกว่าบางทีอาจจะบริจาคให้องค์กรพิทักษ์สัตว์แห่งโลกนะครับหรือว่าสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้ทั้งนั้นนะครับถือได้ว่าเราเนี่ยช่วยเหลือสัตว์น้อยนะครับนะก็ถือว่าเป็นทานบารมีนะครับอ้าวเป็นรูปเด็กน้อยนี่คืออะไรนะครับนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะไปช่วยเหลือพวกมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนี่ก็เหมาะนะครับนะหรือว่า มูลนิธิเพื่อเด็กพิการนี่ก็ใช้ได้นะครับนะหรือมูลนิธิเด็กเลยก็ว่ากันไปนะครับนะอ่า สุดท้ายท้ายสุดนี่คือคนเฒ่าคนแก่นะคนชรานะครับก็เป็นบ้านพักคนชราทั่วไปนะทั่วประเทศนะครับมีหมดนะหรือว่าแม้แต่บางทีเราอาจจะพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทานอาหารอะไรอร่อยๆนะครับหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของพาท่านไปวัดทำบุญตักบาตรอะไรก็สุดแล้วแต่นะใช้เวลาอยู่ร่วมกันนะครับเป็นเวลาครอบครัวนะได้ทั้งบุญด้วยได้ทั้งอ่ะคำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะอ่าถือว่าโอเคนะครับสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้นะครับอ่ะเฮงๆรวยๆนะครับทำบุญแล้วขอให้รวย